เหมือนจนแยกไม่ออก เปิด5ดาราชายหญิง หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ไม่รู้ว่าความบังเอิญหรืออะไร ที่ทำให้พวกเขามีความน่าคล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงแม้จะไม่ได้เหมือนเป๊ะจนแยกไม่ออก แต่พออยู่ในเฟรมเดียวกัน บางคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นแฝดกันก็เป็นได้ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันจ้า อันดับที่ 5 ใบเฟิร์นและเซน อย่างกับก๊อปปี้วางเลยทีเดียวสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมชนก และหนุ่มฮอตอย่างเซนสุภพงศ์ที่บอกได้เลยว่าหน้าเหมือนกันหนักมาก ดูได้จากละครใบไม้ที่ปลิดปลิว ที่หนุ่มเซนมารับบทเป็นสาวใบเฟิร์นก่อนแปลงโฉม เมื่อเทียบดูรูปแล้วไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปาก คือเหมือนกันสุดๆ ไม่บอกก็คงนึกว่าเป็นแฝดชายหญิงกันแน่ๆเลย อันดับที่ 4 ปีเตอร์และพลอย แม้ความรักของทั้งคู่จะไม่สมหวังถึงฝั่ง แต่ก็ต้องพูดได้เลยว่าทั้งสองคนขึ้นทำเนียบดาราชายหญิงสำหรับหนุ่มปีเตอร์คอปไดเรนดอลและพลอยพลอยพันธ์ที่มีความหน้าเหมือนหน้าเป๊ะคล้ายๆกัน จนแฟนคลับทักสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นดวงตา โครงจมูก หรือรอยยิ้ม เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเป๊ะๆ ส่งผลมาถึงลูกๆของทั้งคู่ที่หน้าตาได้พ่อได้แม่มาเต็มๆ อันดับที่ 3 ออกแบบและเป้อารักษ์ ตั้งแต่ที่สาวออกแบบชุติมนต์เป็นที่รู้จักในภาพยนตร์ฉลาดเกมโกง จนดังเป็นพลุแตกทำให้เจ้าตัวนั้นเป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศกันเลยทีเดียว แต่ด้วยใบหน้าของเธอเป็นสาวเก๋ๆ จนหลายคนทักว่าเธอหน้าเหมือนเป้อารักษ์ นักแสดงนักดนตรีหนุ่มมาเซอร์สุดเท่ ด้วยบุคลิกดูแมนๆ หน้านิ่งๆ เฉียวๆ คูลๆ เหมือนไม่เหมือนแฟนๆ ก็ลองพิจารณาดูเอานะจ๊ะ อันดับที่ 2 คัตโตะและแอนทิติมา เรียกได้ว่าเหมือนกันหนักมากสำหรับคัตโตะลิปตา ที่ขนาดเจ้าตัวยังแซวตัวเอง ไม่ว่าจะไปออกรายการไหน มักจะโดนเรียกว่าเป็นแอนทิติมาตลอด ทั้งรูปโครงหน้าใส่แว่นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ต่างกันแค่ส่วนสูง นอกนั้นก็นึกว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆซะอีก อันดับที่ 1 แต้วและเจมส์จิ นักแสดงนำฝีมือเยี่ยมที่ถูกจับคู่มาเล่นละครด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง จนหลังๆมาแฟนคลับหลายคนแซวหนักหลังเจอภาพชุดนี้ ว่าใครเป็นนางเอกพระเอกกันแน่ เพราะมุมนี้ทั้งหนุ่มเจมส์และสาวแต้วคือโครงหน้าเป๊ะ คิ้วเป๊ะ ปากเป๊ะ มุมเป๊ะ ราวกับก๊อปปี้ขนาดนี้ เรียกได้ว่าเหมือนจนขนลุกได้อีก